นะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดตรวจนะคะ อยู่ที่จังหวัดหนองคายกันบ้างค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้เปิดจุดบริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกสุทัศน์แสนคำ รองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้า และกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ที่บริเวณจุดบริการประชาชน ประกอบพิธีเปิดจุดบริการ และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โดยมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรศรีเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนตำบลพระพุทธบาท และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนะคะ ซึ่งก็จะมีการตั้งจุดให้บริการประชาชนตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายน ถึง สิบเจ็ด เมษายนค่ะ มีการให้บริการน้ำดื่ม เครื่องดื่มชูกำลัง มีให้บริการการแพทย์เบื้องต้นด้วยนะคะ มีบริการสุขาชายหญิงด้วยค่ะ ก็ไป
อืม
จอดพักได้เลย มีอุปกรณ์ด้านการช่างดูแลรักษารถยนต์กรณีฉุกเฉินด้วย
ค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็มีการจัดกำลังพลพร้อมให้การช่วยเหลือกรณีเกิดอุบัติเหตุทางการจราจรอย่างครบวงจร จุดนี้อยู่ที่จุดบริการประชาชน ถนนสาย สองหนึ่งหนึ่ง หน้าวัดหินหมากเป้งค่ะ บ้านไทยเจริญ หมู่ที่สี่ ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายค่ะ
อืม
ถ้าเห็นพี่ๆจุดนี้เข้าไปได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไปดื่มน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าไปพักเมื่อย พักคลายเมื่อยนะคะ
อืม นี่แหละค่ะ
ถ้าง่วงก็พักเลย ไม่ต้องฝืนไปต่อ
ใช่ใช่ เนาะเรามีจุดบริการประชาชนเนี่ยอยู่หลายพื้นที่มากๆนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้น